มามาที่นี่เบิ่งตลาดควาย โอ้มาเอาเงินกันเว้ย ถามเงินกัน ควายเหลือหลายว่ะ ส่วนมากเป็นควายตัวน้อยๆ เท่าไหร่ล่ะลูกพี่ ฮะ จักบาทอ้าย
เอาครับ
ขายแล้วบ่ยัง
ยังครับ
ขายไปไหนครับ จักบาทก็
เมื่ออร่อยครับตัวเมียเนี่ย
หมื่นห้าร้อย หมื่นห้าร้อยมันตกตัวละห้าพันห้าพันสองเนาะ
ตัวเดียวครับตัวเดียวได้อีก
โอ้ย <laughs> ตัวเดียว หมื่นห้าร้อยเอาตัวเดียวเนาะ โอ้ยอ่างมันดีเนาะอ่างมันดีตัวนี้ตัวแม่หมื่นกับห้าร้อย หมื่นห้าร้อยครับนะ
เดี๋ยวมันถึงใจ
เอาต่อต่อต่อคำดู หมื่นห้าร้อยเนาะตัวนี้ขายไปแล้ว
เพื่อไว้บ่จัก
ฮะ หมื่นห้าร้อยตัวแม่สูงเมตรยี่สิบไปปลายกว่าๆอ่างดีๆตัวนี้เนาะ
ไอ้แม่มันกินปีใหม่มันยังหาพ่อหนาใกล้มาซื้อหมูขายอยู่ดิ
ขอเบอร์เนี่ย
ซื้อหมูตัวน้อยตัวสามสี่พัน
มีเบอร์บ่มีเบอร์บ่
บอกเบอร์แล้วเนี่ย ศูนย์หกห้า
เบอร์มาใส่เนี่ย ศูนย์หกห้า
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งสาม
ห้าสามหนึ่งสามหมื่นกับห้าร้อยพ่อไปเลี้ยงอยู่เนาะเรียบมันดีเนาะ
เนี่ย
แข้งขาแม่ต้นแม่ ต้นแม่ โอ้นี่อีกชุดชุดหนึ่งอยู่นี่อีกฟุ้งอยู่นี่เนี่ยเจ้าเดียวกันก็เมื่อกี้ เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องขายมาเลยที่นี่สีสีแล้วนี่ โอ้ขายไปแล้วชุดนี้ ขายไปแล้วตัวนี้
แดดออกมันขิงอ่อนบ่เฮาเหรอ
<laughs>
หรือว่านี่คือจึงต่ำออกต่ำออก
คุณขายไปแล้วครับตัวมัน
เอาไปแล้วมาผมกล้วยเลย
โอ้นี่ก็ขายไปแล้ววัน นี่ก็ขายไปแล้วตัวนี้สีสี นี่ก็ขายอุ้ยอีห่านี่เตะกูเด้อ โอ้ยนี่ก็ขาย จังข้อสายยังก็นี่
ไปแล้วครับไปแล้ว
<laughs> ข้อสายยังเขียนนั่นนี่เหรอ สอ จักภาษาแปลกๆเนาะ <laughs> ผู้ใดแปลออกในพี่น้องเนี่ยดู เขมรบ่เหรอ ลาวโอ้ยผมสิว่าอยู่ภาษาลาวไปลาว กล้วยโค้ง เขมรบ่ได้มาดอกพี่น้องครับเขาหามอยู่ มาเบิ่งของขาวทีนี้ <laughs> เบิ่งของขาวเด้อทีนี้ครับผมเอ้าผู้น่ะเรียบเล่าเรียบชมพู่ เป็นลูกลูกมีชาติตระกูลบ่พอเป็นลูกบักใดพอ นั่นผมมาอยู่ผมสิถามว่าพอมันเป็นลูก สีขาวเด้ออายุจักเดือนล่ะพอตัวนี้ มันได้จักเดือนล่ะ สิบห้าเดือน ลูกแก้วฟ้า ควายเผือกพี่น้อง ตัวแม่ตัวผู้พอ เอาเบิ่งท้ายมันเด้อตัวผู้เพิ่นว่า เมตรสามสิบกว่าๆเนาะพอเนาะความสูงมันเนาะห้องเท่าใดพอ สิบเก้าอยากเด้อสิบเก้าอยาก สิบเก้าอยาก สิบเก้าอยากลูกสิบห้าเดือนกว่าๆลูกแก้วฟ้า อ่ะขอเบอร์ผมมาเถอะนี่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สี่แปดหกเก้า
สี่แปดหกเก้างวดตะการพืชผลควายไหม
กล้วยกล้วย
ตะการพืชผลเอ้าเอ้ามือนี้ตัวน้อยๆบ่ค่อยบ่ค่อยมีเนาะเขางมาเนาะมื้อนี้เนาะ บักลูกซื้อแม่ถึงลูกบ่เห็นแม่มื้อนี้มา เอ้าทีมงานตะการเท่านี้ มีเท่านี้บ่พอมื้อนี้สองโต
สองตัวบ่หมานดอก
บ่มาเร็วมื้อนี้บ่
บ่
เปิดไมค์มันทันทีสิดีเนาะ ผมว่ามันเอาตัวตัวใหญ่ ควายโค้งมันบ่ซื้อ
แม่นแม่นแม่น
เอาตัวใหญ่ มันสามโตสามโตเท่าใด
ตัวนี้หกห้า แม่ลูกก็หก ตัวนี้หกห้า
ตัวนี้หกพันห้าแม่ลูกหมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้า
ตัวนี้หกพันห้าตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้
ผู้ตัวผู้หกพันห้าเอาไป เอาไปทายพยาธิดอกพี่น้องใส่ ลูกหมื่นหกพันห้าลูกลูกกับแม่เด้อ ลูกกับแม่ หมื่นหกพันห้าตัวนี้หกพันห้าเอาไปทายพยาธิเอาดีๆ ทีมงานตะการพืชผล ตะการว่าเปิดเลยบ่หวยไฟว่าเปิดเลย ปีใหม่เขาว่า
หลังปีใหม่
อุบลกับปีใหม่อำนาจกับปีใหม่ เซ็ตเลยเลยว่าท่านี่เอาเอาเบอร์มาใส่พอมาเบอร์เจ้า
จำบ่ได้เบอร์บ่แม่แต่
พ่อพ่อยังก็
พ่อแต่
พ่อแตะเออพ่อแตะควายงามพี่น้องเราไปใส่ผงเราไปยังขายหัว พ่อแตะควายงามเด้อโทรหาเราถ้าผู้ใดมีเบอร์โทรเราเด้อพี่น้องครับพ่อแตะควายงามผมมามาได้กระทายเราปะตอดนะ เออนั่นแหละบ่ไปยังบ่ไปยังโทรหาพ่อแตะเอา หมื่นหกพันห้าร้อย
พ่อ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 บ่ได้บ่นี่
หมื่นหกพันห้า
ลูกค้าท่านไหนนะครับผมเห็นควายน้อยตัวหนึงนะครับมีเชือกผูกอยู่นะครับหลุดหายไปนะครับจำไว้เพิ่นนะครับ ควายน้อยตัวหนึงนะครับ
<laughs> ให้หลายเพิ่นเนาะสองพันเพิ่นว่า ส่วนมากมันขายบ่ได้ก็เพราะว่ามันเป็นควายจอยๆพี่น้องควายโค้งกันน่ะ ควายโค้งเหยียดมันบ่ซื้อมันซื้อไปมันก็บ่คุ้มค่ารถมันเนาะ นี่ก็ซื้อไปแล้ว คลิปควายเพิ่นสิแยกไว้ต่างหากเด้พี่น้องเอาไปเบิ่งนำกันยาวๆเด้อ แม่ลูกลูก ลูกแม่เนาะลูกแม่ลูกผู้ เอออีแม่เอาเปิดอีปีนบ่โคมเท่าใดพอ หมื่นหกเนาะ โอ้ยลวงรวบเนาะตัวแม่ เบียดมันบ่ซื้อเนาะ มันซื้อแต่พอตัวอ้วนๆเนาะ ฮอดหอยชาวบ้านเขาไปซื้อไปเลี้ยงไปนี่หมื่นหก โอ้
ไปหมื่นสอง
โอ้ ลูกมันแม่ได้พี่น้องลูกมันลูกมันตัวตัวดีอยู่พี่น้องเล็บเล็บแข้งเล็บขาแล้วเบิ่งเอา ลูกตัวดีอยู่ครับ ลูกตัวดีอยู่เด้อหมื่นหก มาเอาเบอร์มาใส่ของมาที่นี่มาเพื่อได้ขายกันเพื่อที่จะลงให้ บ่มีเบอร์
บ่มีของเงิน
จะมาแต่ตะการบ่ ทางใด
หาของห้อยฟางห้อยฟาง
หอยฟางเด้อครับทางใดอำเภอ
อำเภอมหาชนะ
มหาชนะชัย
จะมองจดจูงย่างนี่บ่
เออ เอ้าสองตัวนี่เท่าไหร่ละพอตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ผู้สองตัวสายขุนเนาะ ถึงตัวเท่าไหร่
ตัวเปิดไว้ตัวละเจ็ดพันครับ
เจ็ดพันเนาะ
ครับ
บ่ได้
เจ็ดพัน ตัวละเจ็ดพันครับ
ขายยาก
ขายยากเนาะ มันจากหน่อยเนาะมันตัวหน่อยน้ำแน่เอาเบอร์มาใส่ผมเบอร์มีเบอร์ป่ะ ตัวละเจ็ดพันศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
เก้าสองสามห้า
เก้าสองสามห้า พวกนี้มันจะมันสิตายแล้วบ่นี่ บ่บ่เนาะ มันพัดใบเนาะ พัดใบต้นมะม่วงใต้หมดเนาะ มันเข้ม เข้ม ไป <coughs> ค่อยหน่อยขายบ่ได้พี่น้องค่อยหน่อยแต่ว่าถ้าต้นใหญ่ขายได้อยู่จานจาน อาจารย์ในสมหวังนี่เอาไปออกเลยนี่ค่อยเลี้ยงนี่ เหลือเพียบเลยครับ ร้อยนี่ก็หาหกพันบ่เกินเจ็ดพันเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้กับเจ็ดพันเท่านั้นว่าต้นนี้ก็สิเนาะย้อนลงมาหน่อยนึง บ่ได้ขายเลยพี่น้องมื้อนี้ต้นน้อยๆบ่ได้ขายกันนะขายได้พอต้นใหญ่ๆเอ้า ตัวน้อยตัวหนึงเฮ้ย หุย
แม่นครับ ทรมานมัน
โอ้ยเนาะจังได๋จังซื้อแม่ทิ้งดูอยู่แล้วบางทีแล้ว บ่หมดแนวสิเว้าเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเท่าใดล่ะจักพันนี่ จักพันเท่านี้เหรอ จักพัน โอ้ย เจ้าอะไรแม่โอ้ยเนี่ยพี่น้องมันแนวสิบ่แนวสิเว้าเด้อพี่น้องพันเดียวเพิ่นว่า โอ้ยรวมหมดแนวสิเว้าซื้อแม่ทิ้งลูก พันหนึ่งตัวนี้เอาไปเลี้ยงแต่ว่า ตัวผู้บ่รอดดอกพี่น้อง บ่รอดจังได๋ก็บ่รอดเพิ่งออกมาได้ใหม่ตัวผู้แม่ลูกเป็นตัวผู้ บ่รอดซื้อไปก็บ่รอดเห็นถามหลายคนเอามาไปมันก็ต้องไปป้อนผัวผมน่ะ โอ้ย น้ำตากูสิไหลวะ เอาพี่น้องเด้อ มันเป็นอาชีพเขาก็จะไปว่ากันเด้อพี่น้องครับคันเขาไปเขาไปเฮ็ดเกิดชาติหน้าให้ไปเป็นเทวดาพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเป็นเบิ่งที่เราพันพันหนึ่งเขาสิขายพันหนึ่งโอ้ยผู้ใดมีเงินซื้อไทยไทยชีวิตเพิ่นเปื่อยนี่พี่น้องครับพันเดียวเจ้าของเพิ่นไปส่งควายอยู่เดี๋ยวเด้อตัวนี้มีนมบ่ให้มันกินนำแหน่ต้องเอาตัวนี้เอานมตัวนี้มันกินนี่เจ้าของมัดไว้นี่เพิ่นไปส่งส่งควายอยู่ต้องเอาต้องเอาใส่นมตัวนี้เด้อควายมื้อนี้เหลือหลายสมหวังสมหวังใส่แนวมาเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่ก็เหลือเหลือหลายครับไปจักนาทีแล้ววะโอ้ยตัวใหญ่มันออกเว้ยมันตัวใหญ่กันเว้ยมาถ่ายเสาตัวนี้มันมันมันบ่ทันได้ขายอยู่ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นฮ้องมื้อเช้าจัด เจ็ดหมื่น บ่ตัวนี้ก็สิลงลงมานั่นล่ะพี่น้องครับผมถ่ายไว้แล้วครับ
สี่พันสองหมื่นแปดพัน
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อเอาเมื่อกี้มันพัวพันมายางว่าจะขึ้นมาแล้วมันมาเจอเจอโคมแม่โลก่อนไปเบิ่งอะไรต่อในพี่น้องเด้อตัวนี้ผมไล่สดไปแล้วรอบหนึ่งมื้อเช้าตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
สองหมื่นสามพันห้าครับ
สองหมื่นสามพันห้าไปเบิ่งคลิปสั้นนำแม่ลูกงามๆสองหมื่นสามพันห้าสองหมื่นสามพันห้าตัวนี้ผมไล่สดไปแล้วมื้อเช้าแต่ว่าผมเห็นเจ้าของสองหมื่นสามพันห้ามาเบอร์มาใส่อีกรอบนึงเบอร์มาใส่ที่อีกรอบนึงเร็ว
นะครับ
เอาเบอร์มารอบนึง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
แปดแปดเจ็ดศูนย์ครับ
แปดแปดเจ็ดศูนย์มื้อเช้าหมองนี้มันเต็มนี่พี่น้องผมไล่ไปรอบนึงบักใหญ่ไล่ไปนี่เฮ้ยตัวถังใหญ่เจ็ดหมื่นบ่
รู้จัก
เพิ่นห้องเจ็ดหมื่น
น่าจะแพงอยู่ครับจังว่าได้อยู่สวยปานนี้
เจ็ดหมื่นเพิ่นห้องมื้อเช้าขายบ่ได้ที่เอ้าตัวนี้โทษพี่น้องครับมื้อนี้ควายขายบ่ดีพี่น้องควายน้อยควายควายที่เป็นควายควายจีจอยบ่ได้ขายกันนี่ตัวนี้ก็ทายไปแล้วตัวนี้มันทายไปแล้วไปเดี๋ยวไปเบิ่งคอกครับเดี๋ยวไปเบิ่งคอกต่อเด้อประเทศนี้ครับ
แปดห้าสามสามยโสมหารถนะครับบอใบไม้
ตัวผู้ตัวนี้ก็เหลือ
แปดห้าสามสามยโสนะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งคอกแป๊บนึงไป อีหยังคือ อีหยังคือบ่ทันได้ขายอยู่เหรอ คือบ่ทันได้ขายอยู่
ว่าท่านได้ขายเหลือตัวเดียวนี่
เดี๋ยวตัวตัวแม่บ่
เหลือตัวแม่สาวน้อยนี่
เออลืมราคาเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่จักพันลืมไปแล้วมื้อเช้า
หมื่นสี่
หมื่นสี่เด้อ
ตัวน้อย
ผมถ่ายไปหลายตัวแต่ว่าเหลือตัวเดียวกันว่าหมื่นสี่ แม่สาว มาเบอร์มาใส่อีกรอบนึงเลยเนาะผมไล่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองหมื่นสี่เก็บไว้สูไหม
ต่อไรต่อไร
ไปบ่บรรทัดหมื่นบ่
จักยังวะมันมีเหลือหัวตัวเดียวนี่
โอ้ยบ่คุ้มน้ำมันรถดอก เนาะบ่คุ้มน้ำมันรถยังยังขี่ต้องมีหาสี่หาโตน้ำมันรถยังจะได้เนาะ บรรทัด หมื่นตลาดบรรทัดผมบ่ได้ไปเด้อพี่น้องมันไกล จะเอาคลิปนี่ไปลงหมื่น ทีมงานราศีสไลด์หมาแห้งเนาะแต่ละคนนี่เนาะ หมาแห้งแต่ละคนนี่
เป็นมันครับขาดทุนหลาย
โอ้ย นี่
หาเงิน
นำหาเงินบ่พอ มาสร้างว่า
ตัวนั้นนี่นี่นี่
ควายโค้งวันนี้เหลือหลายเหลือเพียบเลย เท่าไรล่ะพอตอนนี้
คู่นี้เปิดไว้สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่พันบาท
สี่พันบาทคุยกันได้
คุยกันได้สองหมื่นสี่พันบาท สองหมื่นสี่มันตกตัวละหมื่นตก
สองพันมันขายไม่ได้
ตกตัวละหมื่นหมื่นสองบ่
แม่น
ค่อยสองพันเนาะ ขาดไปอยู่เขาให้สองพันเหรอ โอ้ตัวแม่ตัวนี้ มันตัวเมียเนาะ เขาให้ละสองพันเพิ่นว่า มัน
ตัวเมียหมดตัวเมียหมด
มันเคยมีลูกบ่แนวนี้เบิ่งว่าเป็น เป็นแม่สาวเนาะ สาวเฒ่าเกินเนาะ สาวเฒ่า
ผสมไป
โอ้มันเสื่องเสื่องเสื่องคอกเนาะ มาฝากเบอร์ให้ผมเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
เก้าสามหนึ่งห้า
เก้าสามหนึ่งห้าตัวละหมื่นสองพี่น้องครับ
คุยกันได้คุยกันได้
นี่ก็ซื้อแม่ทิ้งลูกตัวนั้นน้อยๆนั่นโอ้ยตัวนั้นลูกลูกเขาบ่เอาไปได้นั่น
บ่ อ้าวตาเลือตนเหรอ ลูกตัวไหนว่ามันลูกตัวอีตู่ไม่ลูกตัวไหนโอ้อีตู่มีลูกแล้ว ลูกตัวนี้ละ
โอ้ยเขาอย่างนี้อีตู่ว่าแต่เด็กขายได้เนี่ย
ขายลูกมันบ่
โอ้ย
อันใดก็ค่ะ
ลูกมันได้ขายมัน
บ่ขายแต่แม่มัน
ใช้แม่นี่อีอีอีนั่นแม่ตัวนี้บ่
อันแม่ตัวน้อยนี่
อุ้ยตัวนี้เจ้าตัวใดยังสักพัน
คือบ่แถมมันไปเลย
โวยบ่ได้โวยมันไปเหยียบกันตายในรถน่ะ มันไปบ่ได้ล่ะมันค่าตัวมันซ้ำกันกับแม่มันน่ะ
มันนั่นก็ถึงเงินก็ชะล่าใจว่าเออขนาดข่อยเสียวกลับไปเลี้ยงเพราะว่ามันบ่ให้ลูกกินนม
โอ้
ขายแม่จักบาท
เท่าไหร่ แปดพันกว่าพอ
แม่นหมื่นแปด
แม่น
ลูกมันเท่าเท่าใด
ลูกมันก็เหลือหลายอยู่
จักพัน
<laughs> สองพัน
เอาผู้ใดมีเงินพอเอาซื้อเอาไปไถ่ชีวิตไว้แม่สองพันก็เอา
นั่นอันงวควายแปลกนั่นบอกเพิ่นมาเอาแน่นั่น
อีตู้น่ะบ่
อีตู้
ตัวนี้สองพันเด้อฝากเบอร์ข้อยเร็วฝากเบอร์ข้อยเร็ว ฝากเบอร์ให้ผมแหน่เร็ว
หือ
ฝากเบอร์ให้ผมแหน่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งหกสี่ศูนย์
หนึ่งหกสี่ศูนย์เพิ่นขายแต่ลูกแม่นไปหมื่นแปดบัดทีนี้แม่ลูกไปเอาไปเอาบ่ได้เพราะว่ามันสิไปเหยียบในรถบัดทีนี้สองคือค่าตั๋วมันส่ำกันกับค่าแม่ มาอีตู้เท่าใดครับบัดทีนี้
อีอีตู้กับลูกอยากได้สิบห้านั่น
แม่ลูกลูกตู้เนาะเอ้ยแม่แม่ตู้
แม่ตู้ลูกลูกตัวผู้น่ะ
ตัวผู้เนาะ
ลูกว่าตู้
หมื่นห้าเนาะ
แม่น
หมื่นห้าเอาอยู่นำกันนี่อยู่สองตัวนี่เด้อโอ้ยพี่น้องเอาไทยไปเลยนำกันในคู่นี่เด้อ ดึงมาดีๆเบิ่งอ้าย อ่ะ หมื่นห้าลูกผู้ เอาเอาลูกมันไปเลี้ยงซะเนาะแต่ไปไต่ต้นลูกมันเนาะต้นนั้นเนาะเบอร์เดียวกันพี่น้องครับมึงตู้กันเด้อ อุ้ยเขาคือมากซะล่ะคือนี่
กินยาดีดีเขาอุ้มบาตร
เขาอุ้มบาทบ่ มาเบิ่งเขาอุ้มบาท มามา เขา อุ้ยเขาจนจอดมาฮอดพุ่นแล้ววะ อิ เขาอุ้มบาทโอ้ตัวนี้แม่นหมื่นแปดขายไปแล้วลูกมันสองพันได้อพี่น้องลูกมันอยู่พุ่นตัวน้อย เบอร์ผมให้ไปแล้วเมื่อกี้นี่นี่ลูกมันอยู่นี่นี่ ตัวนี้เป็นเจ้าหมื่นหมื่นห้าขอเบอร์อีกรอบหนึ่งไหม ศูนย์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งหกสี่ศูนย์
หนึ่งหกสี่ศูนย์ควายอยู่ทาง
เขามันแข็งเลยบ่บ่แม่นเขาอ่อนเด้
ครับ ควายทางไหนเนาะอยู่บ้านใด
อันอยู่อั่น ยโสล่ะครับในเมืองนี่แหละ
ยโสธร ในเมืองเด้อ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
โอ้ย <laughs> โอ้ยเอาไปเลี้ยงเด้อครับเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องครับผู้ใดมีครับซื้อหูเจอนางลำเลยเนาะ
แม่มันให้ลูกบิด
เออแม่นไม่กินลูกอยู่แล้ว
แม่นบ่ให้ลูกกินนมมัน ไว้บ่สมประกอบนั่นล่ะ มันคอมันพิการ
เออ รถออกมาแล้วพี่น้องรถภาคกลางออกมาแล้วไปพี่น้องขอบคุณมากครับ มื้อนี้ผมบ่ได้ไปไสเด้ออยู่บ้านผมอยู่อยู่บ้านผมสิเฮ็ดตัดตัดคลิปไปเบิ่งไปเบิ่งคอกก่อนปะ